สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาเจอกันเช้าวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันเริ่มทำงานวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงวันนี้นะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย โดยเฉพาะ ภาคใต้นะครับ ทะเลอันดามันอ่าวไทยนะครับ ก็ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องไปได้อีกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก หรือว่าเสี่ยงฝนหนักนะครับ ถ้าดูเดี๋ยวมาดูในส่วนของเช้านี้ก่อนนะครับ ลักษณะของเมฆเช้านี้ที่ปกคลุมประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนภาค อีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือแล้วก็ตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ มีกลุ่มเมฆนะครับปกคลุมนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะก่อตัวเป็นฝนในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของ เรดาร์ฝนนี่นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่า ช่วงเช้ายังมีฝนตกค้างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนนะครับ โซนอีสานตอนบน ซึ่งเป็นโซนที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมามานานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ โซนนี้เฝ้าระวัง ฝนตกหนักต่อเนื่อง รอบนี้ก็ยังคง ตกหนักต่อเนื่องอีกนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะว่ายัง ยังมีมีแนวโน้มจะตกเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนแถวอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ ตกมาหลายรอบแล้วนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่โซนอีสานตอนบนนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ ฝนตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนยังคงตกต่อเนื่องนะ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับโซนนี้ แล้วก็ภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมก็หลายพื้นที่ยังคงมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่บางส่วนนะครับ ก็เช้านี้ก็ยังคงมีกลุ่มเมฆฝนกลุ่มฝนนะครับ ที่ตกต่อเนื่องมาจากเมื่อคืน เช่นเดียวกับภาคใต้นะครับท่านผู้ชมแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพานน้อย แถวระนองนะครับ แถวชุมพร แถวระนอง แถวพังงา แถวกระบี่ภูเก็ตนะครับ ฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ณเวลานี้ก็ยังมีหลายพื้นที่ตกอยู่นะครับ ก็ในวันนี้ก็น่าจะมีตกต่อเนื่องเพิ่มเข้ามาอีกนะ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ในหลายพื้นที่ ซึ่งวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออก ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำโมเดลในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายพื้นที่นะครับ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีแดงจังหวัดต่อไปนี้นะครับเฝ้าระวังนะครับ จังหวัดต่อไปนี้เฝ้าระวังก็คือ จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร และนครพนมนะครับ ในส่วนของภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเฝ้าระวังด่วนนะครับ ในพื้นที่โซนเหล่านี้นะครับ น่าน อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ วันนี้ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง จังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ จันทบุรีและตราดเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จังหวัด ภาคใต้นะครับ ภาคใต้นี่ก็หลายจังหวัดนะครับ เช่นเดียวกันในส่วนของสีแดงที่ยังคงต้อง เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ภาคใต้ประกอบไปด้วย ระนองนะครับ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลนะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับ สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สีแดงมีหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมที่ต้องเฝ้าระวังมี หนึ่ง สตูล สอง ตรัง สาม กระบี่ สี่ ภูเก็ต ห้า พังงา หก ระนอง เจ็ด ตราด แปด จันทบุรีนะครับ เก้า นครพนม สิบ สกลนคร สิบเอ็ด บึงกาฬ สิบสอง หนองคาย สิบสาม เลย สิบสี่ อุตรดิตถ์ สิบห้า น่านนะครับ สิบห้า จังหวัดนี้ เฝ้าระวังสูงสุดนะครับ ฝนตกหนัก มากนะครับ นอกจากจะมีพื้นที่เสี่ยงสีแดงฝนตกหนักมากแล้วก็ยังวันนี้ยังมีพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไปไล่ดูนะครับ ภาคเหนือประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับ ตาก สอง แม่ฮ่องสอน สาม เชียงใหม่ สี่ ลำพูน ห้า ลำปาง หก เชียงราย เจ็ด พะเยา แปด แพร่ เก้า พิษณุโลก สิบ เพชรบูรณ์นะครับ ภาคเหนือ สิบ จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ตามโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็ มาดูภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักประกอบไปด้วย หนองบัวลำพู อุดรธานี มุกดาหารครับ หนองบัวลำพู อุดรธานี มุกดาหาร ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในวันนี้ ในส่วนของภาคกลางนะครับ ภาคกลางประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ กาญจนบุรี สอง ราชบุรี สาม สมุทรสงคราม สี่ นครปฐม ห้า สมุทรปรา ห้า สมุทรสาครนะครับ เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองนะครับ ในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ นอกจากจะมีพื้นที่เสี่ยงสีแดงสองจังหวัดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองก็คือ ประกอบไปด้วยนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยองนะครับ สี่จังหวัดนะครับ รวมสีแดงด้วยก็เป็นหกจังหวัดในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ในส่วนของภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงแล้วเนี่ย ก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ต่อเนื่องนะครับ สีเหลืองนะครับ ประกอบไปด้วย ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะครับ นี่นะครับ ในส่วนของสีเหลือง เพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้ทั่วประเทศประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ฝน มีโอกาสที่จะตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้ โดยเฉพาะโซนภาคใต้นะครับ ฝนตกหนักมาหลายวันแล้ว ในส่วนของภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูว่า ในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้นะครับนี่นะครับ ช่วงเช้าก็มีฝนอยู่แถวทางด้านตอนบนของประเทศนะครับ แล้วก็อีสานตอนบน แล้วก็ภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งอันดามันก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปไล่ดูฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ฝนจะเริ่มกลับมาอีกรอบในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่นะครับนี่นะครับ พอตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเห็นลักษณะการกระจายของฝนนะครับท่านผู้ชมแถวภาคเหนือนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ ตาก โซนนี้นะครับ ภาคตะวันออกก็จะเป็นจันทบุรีตราดนะครับ ภาคใต้นี่ก็หลายจังหวัดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางด้านตะวันตกก็จะรับฝนก่อน ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง สตูล รวมทั้งชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็เมื่อไล่ดูในช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ ฝนก็เริ่มที่จะกระจายตัวเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็คือมีการกระจายตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือทั้งหมดตอนบนทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เน้นทางด้านตอนบนนะครับ ตอนบนแล้วก็ทางด้านตะวันออกที่รับมรสุมนะครับ ในโซนนี้โซนเพชรบูรณ์เลย หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนภาค ตะวันออกก็ยังคงเป็น นครนายกนะครับปทุมนครนายกสระแก้วปราจีนบุรีนะครับจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ในโซนนี้นะครับโซน โซนภาค ใต้นะครับภาคใต้ก็มีหลายพื้นที่ที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเกือบทั้งภาคนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้วันนี้ ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ตกหนักในหลายพื้นที่นี่คือในช่วงประช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองนะครับการกระจายตัวของฝนนะท่านผู้ชม แล้วก็ นี่นะครับในโซน พอช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับช่วงหัวค่ำก็จะเริ่มกระจายอยู่แถวภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางบางส่วนนะครับโซนนี้นะครับโซน อีสานโซนภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางตอนบนนี้นะครับส่วนภาคใต้นี่ก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วง หัวค่ำนะครับก็ยัง ยังคงดูภาพรวมของฝนในวันนี้ก็ยังคงมี การกระจายตัวค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็นี่คือในส่วนของค่ำๆก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ในโซนขอนแก่น โซนนี้นะครับโซนเพชรบูรณ์ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับส่วนภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับในวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ